สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ EP นี้นะคะโบจะพาทุกท่านมาชมโครงการบ้านเดี่ยวค่ะสำหรับที่นี่นะคะกับโครงการสราญสิริแจ้งวัฒนะติวานนท์ค่ะ โครงการนี้น่าอยู่มากๆค่ะ บรรยากาศเงียบสงบนะคะ แล้วก็โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติค่ะ ภายในโครงการนี้นะคะเขาปลูกต้นไม้ใหญ่นะคะ ไว้ทั่วทั้งโครงการ มีสวนสาธารณะขนาดใหญ่ และที่สำคัญเลยค่ะ ชอบมากๆเลยเพราะว่าโดยรอบของโครงการนี้นะคะ นอกจากเงียบสงบแล้วเขาโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ หลายๆท่านนะคะที่อยากจะได้บ้านเดี่ยว และก็กำลังเลือกอยู่ ลองชมใน EP นี้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ในโครงการสราญสิรินี้นะคะ ต้องบอกว่าเขาเดินทางได้อย่างสะดวกสบายด้วย อยู่ใกล้กับจุดขึ้นทางด่วนสายบางปะอินค่ะ ใครที่อยากจะรู้แล้วว่าด้านในจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามโบไปชมกันดีกว่าค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าบ้านหลังที่โบจะพาไปชมกันแล้วนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะอยู่ที่ซอย A3 ของโครงการค่ะ บ้านเลขที่ 89/11 ค่ะ ขนาดพื้นที่บ้านนะคะจะอยู่ที่ 65 ตารางวาค่ะ เป็นบ้านขนาด 2 ชั้นนะคะ มีทั้งหมด 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ และ 2 ที่จอดรถค่ะ ในบ้านจะเป็นยังไง เราไปชมกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้ามาชมในบ้านกันนะคะสำหรับบ้านหลังนี้เดินเข้ามาจากหน้าบ้านนะคะ เราก็จะเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะ โถงนี้นะคะ คุณสามารถทำเป็นมุมรับแขกหรือว่าเป็นห้องนั่งเล่นก็ได้นะคะ วางโซฟาแบบไซส์ใหญ่ หรือว่าจะเป็น built-in furniture เพิ่มเติมก็ได้ค่ะ ถัดมาค่ะยังพอมีพื้นที่นะคะ ให้คุณเนี่ยสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารสำหรับบ้านหลังนี้ที่โบพามาชมกันค่ะ เป็นบ้านหัวมุมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณจะได้พื้นที่ที่กว้าง ส่วนมุมรับประทานอาหารตรงนี้ค่ะ สามารถเปิดหน้าต่างหรือว่าเปิดประตูออกไปบริเวณด้านข้างตัวบ้านได้ด้วยค่ะ ชั้นหนึ่งตรงนี้นะคะจะมีห้องครัวค่ะ เดี๋ยวโบจะพาไปชมห้องครัวกันค่ะ ห้องครัวจะอยู่ในส่วนของด้านหลังตัวบ้านนะคะ ซึ่งห้องครัวนี้จะมีขนาดที่กว้างค่ะ แล้วก็มีการรองรับครัวไทยได้นะคะ เพราะว่าเขามีประตูที่เชื่อมต่อกับหลังบ้านสามารถระบายอากาศได้ค่ะ และก็มีการ built-in เฟอร์นิเจอร์ให้บางส่วนแล้วค่ะ สำหรับชั้น 1 ตรงนี้นะคะจะมี 1 ห้องนอนด้วยกันค่ะ ห้องนอนนี้นะคะสามารถทำเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุก็ได้ค่ะ เพื่อความสะดวกสบาย หรือว่านะคะจะทำเป็นห้องซักรีดก็ได้ ห้องนี้มีขนาดที่กว้างนะคะ แล้วก็มีหน้าต่างติดตั้งอยู่โดยรอบของตัวบ้าน สามารถระบายอากาศได้อย่างดีเลยค่ะ และในชั้นหนึ่งนี้นะคะก็ยังมี 1 ห้องน้ำค่ะ ที่สามารถเป็นห้องน้ำและห้องอาบน้ำได้นะคะ มีสุขภัณฑ์ที่อย่างครบครันค่ะ และติดกันตรงนี้ค่ะ ใต้บันไดนะคะ ก็จะมีห้องเก็บของให้กับทุกท่านด้วย หมดจากตรงนี้แล้วเดี๋ยวโบจะพาไปชมข้างบนห้องนอนกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเราตามขึ้นไปชมชั้นบนกันดีกว่าค่ะ ยังมีห้องนอนอีกหลายห้องเลยค่ะ ข้างบนนี้นะคะชั้น 2 ค่ะจะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนและอีก 2 ห้องน้ำค่ะ ห้องนอนแรกนะคะจะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่หรือว่าห้อง Master Bedroom นะคะ จะอยู่ในส่วนของด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้ใหญ่มากๆเลยค่ะ ซึ่งคุณสามารถวางเตียงแบบไซส์ใหญ่ได้นะคะ แล้วก็สามารถ built-in เฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมได้ค่ะ จะวางตู้เสื้อผ้า หรือจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะทำงานก็ได้ค่ะ พร้อมกับห้องนี้นะคะยังติดตั้งหน้าต่างทั้งห้องเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสามารถเปิดระบายอากาศแล้วก็รับแสงธรรมชาติได้ และที่สำคัญเลยค่ะ ตรงนี้นะคะยังมีระเบียงให้คุณสามารถเดินออกไปด้านหน้าของตัวบ้านได้อีกด้วยค่ะ ในห้องนอนใหญ่นี้นะคะยังมีห้องน้ำอยู่ 1 ห้องค่ะ ซึ่งมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน และก็มีการแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งของห้องน้ำให้ด้วยค่ะ และในส่วนของด้านหลังตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนอีก 2 ห้องค่ะ ซึ่งเป็นห้องนอนไซส์ขนาดกลางนะคะ แต่ว่าวางเตียงไซส์ 6 ฟุตได้ วางเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมยังได้เลยค่ะ และด้านบนตรงนี้ยังมีอีกหนึ่งห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนี้กว้างมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม และก็มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน มีการแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งค่ะ
การเดินทางไปยังสราญสิริ ติวานนท์แจ้งวัฒนะ เริ่มต้นที่หน้าห้าแยกปากเกร็ด ขับตรงไปบนถนนติวานนท์ประมาณ 8.6 กิโลเมตร แล้วกลับรถ ขับตามทางต่อไปอีก 850 เมตร จุดหมายจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ น่าอยู่มาก ๆ เลยใช่ไหมคะสำหรับโครงการสราญสิริที่โบพาไปชมกันวันนี้ค่ะสำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อโบได้เลยค่ะ ผ่านทางช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ หรือว่าหลังนี้ยังไม่ถูกใจอยากจะไปชม EP อื่น ๆ อยากจะไปชมบ้านในแถบไหน สามารถพิมพ์มาบอกกันได้ค่ะ และนอกจากที่นี่แล้วนะคะ เรายังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมายค่ะ และมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ครั้งหน้านะคะ เราจะกลับมาเจอกันใน EP หน้า อย่างที่โบบอกไปว่าอยากจะไปชมที่ไหน พิมพ์มาบอกกันเลยค่ะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ